สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Yula Sweden นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแนะนำเลขมงคลของคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ยินดีต้อนรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาฟังในคลิปนี้นะคะ รับรองนะคะว่าการที่จะใช้เลขมงคลของยุที่จะแชร์ในวันนี้นั้น อาจจะทำให้ชีวิตของคนที่เกิดวันอาทิตย์ดีขึ้นก็ได้ค่ะ เราเรามาฟังดูนะคะว่าเลขมงคลของคนที่เกิดวันอาทิตย์นั้นมีเลขอะไรบ้างค่ะสำหรับเลขมงคลตามวันเกิดนะคะวันอาทิตย์นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น ของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ก็คือถ้าเกิดเป็นเลขมงคล เป็นเลขคู่เนี่ยก็แนะนำให้ใช้เลข สี่สิบสี่ นะคะ สี่สิบสี่ นั้นเนี่ย ก็คือถ้าหากใช้แล้วเนี่ยก็จะเป็นการเสริมดวงทางด้านการเงิน และก็แนะนำให้ใช้เลขหกนะคะ เป็นเลขที่จะเพิ่มความมั่นคงและก็ความมั่งคั่ง อีกทั้งยังช่วยเสริมเรื่องโชคลาภด้วยค่ะ ส่วนทางด้านการงานนะคะ แนะนำให้ใช้เลขสี่นะคะ เป็นเลขที่จะช่วยให้เรื่องการติดต่อประสานงาน สะดวกและก็ราบรื่นยิ่งขึ้นค่ะ เลขห้านะคะ ช่วยให้มีสติและก็ มีความโดดเด่น ทางด้านการเป็นผู้นำนะคะ ส่วนด้านสุขภาพนั้น ยุแนะนำให้ใช้เลขสี่เช่นกันค่ะ จะช่วยให้คุณนั้นจัดสรรเวลาเรื่องการงานได้ดีนะคะ ไม่กระทบกับการพักผ่อน และก็จะทำให้สุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นเลขมงคลของคนที่เกิดวันอาทิตย์เนาะในปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ ก็ลองนำไปใช้แล้วก็ปรับ ปรับปรุงแล้วก็ลองดูนะคะ เสี่ยงโชคก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ